ถามมีว่าอย่างไรคะคุณครูแบงค์
คำถามครับในงานนำเสนอควรจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ในเอกสารงานนำเสนอแต่ละหน้าเนี่ยควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นักเรียนลองคุยกับเพื่อนสิคะว่า เอกสารการนำเสนองานเนี่ยควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับ
นักเรียนคุยกันแล้วแน่ๆเลยค่ะคุณครูแบงค์ว่าต้องมีแบบนี้นะว่าต้องมี1 2 3มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบของคุณครูเลยนะคะ ว่านักเรียนปลายทางตอบเหมือนกับคุณครูหรือไม่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของรูปภาพค่ะคุณครูแบงค์แล้วก็ข้อความนั่นเองนะคะ
ครับผม
ควรที่จะมีอยู่ในงานนำเสนอหนึ่งหน้านั่นเองนะคะ ถ้าเกิดมีรูปภาพทั้งหน้าเลยค่ะคุณครูแบงค์จะเป็นอย่างไรคะเนี่ย
ถ้ามีรูปภาพทั้งหน้าจริงๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะขึ้นอยู่กับงานที่เรานำเสนอเนี่ยควรที่จะเป็นรูปภาพอย่างเดียวหรือว่ามีข้อความประกอบด้วยนะครับขึ้นอยู่กับงานที่เราจะทำนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่รูปภาพจะต้องสอดคล้องกับเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ
ต่อกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูนะคะ ก็จะแนะนำเรานะคะ เรื่องการแทรกวัตถุนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีใบความรู้ให้เราศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ใบความรู้เรื่องอะไรคะคุณครูแบงค์
ใบความรู้เป็นเรื่องของการแทรกวัตถุครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนักเรียนปลายทางนะคะ จะได้ใบความรู้นี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการจัดการกับข้อความนะคะ ตามใบความรู้กันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้พิมพ์ข้อความแล้วว่าอะไรนะคะคุณครูแบงค์
สำหรับการจัดการกับข้อความนะครับก็คือหลังจากที่เด็กๆนั้นพิมพ์ข้อความว่าข้อมูลของฉัน แบบตัวอย่างที่เด็กๆเห็นนะครับลงในกล่องข้อความเรียบร้อย
ใช่ อันนี้ก็ ใช่ค่ะ
นะครับ
หลังจากนั้นนะคะเราเลือกเมนู Home ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูซิว่าเราจะทำอย่างไรกันต่อไปนะคะ ก็จะปรากฏนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งข้อความดังภาพเลย นักเรียนเคยใช้เครื่องมืออะไรกันบ้าง ตัว B คืออะไรนะคะคุณครูแบงค์
ตัว B เนี่ยเปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นตัวหนาครับจริงๆแล้วเครื่องมือเนี่ยก็คล้ายๆกันกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word เลยนะครับเปลี่ยนสีตัวอักษรเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆกันเลย ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ลองทำกันดูนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของเครื่องมือนะคะ ที่สำคัญมีดังนี้เลยเมื่อสักครู่นี้คุณครูแบงค์ได้อธิบายไปแล้วบางส่วนนะคะ คุณครูแอนขอเพิ่มเติมต่อเลยนะคะ
ครับ
ก็จะมีรูปแบบตัวอักษรค่ะ ขนาดตัวอักษรนะคะ การเพิ่มขนาดตัวอักษรจะเป็นตัว A ค่ะคุณครูแบงค์แล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ลดขนาดตัวอักษรค่ะ เป็นตัว A ค่ะ แล้วก็มีลูกศรชี้ลงนะคะ B ค่ะตัวอักษรหนานะคะ I ค่ะตัวอักษรเอียงนะคะ U ขีดเส้นใต้เนี่ยเป็นอะไรนะคะคุณครูแบงค์
เป็นตัวอักษรที่เราต้องการที่จะขีดเส้นใต้หรือเน้นข้อความ
ใช่ค่ะ แล้วก็ S นะคะ แล้วก็มีเงาด้วยนักเรียนสังเกตให้ดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรแบบมีเงานั่นเอง
ครับ
แล้วก็จะเป็นสีของตัวอักษรนะคะคุณครูแบงค์รู้สึกว่าจะเป็นตัว
ครับ
A แล้วก็มีเส้นสีแดงหนาๆนะคะ
ครับ
ขีดอยู่ข้างล่างนั่นเอง
ครับ
ก็จะมีจัดข้อความชิดซ้าย จัดข้อความกึ่งกลาง จัดข้อความชิดขวา แล้วก็จัดข้อความชิดขอบทั้งซ้ายและขวาก็คือการกระจายข้อความนั่นเอง
กระจายเท่ากับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เรามาดูกันต่อเลยค่ะคุณครูแบงค์การแทรกข้อความศิลป์นั่นเองนะคะ
ครับผม
ในคำสั่งค่ะเขาบอกว่าให้ลบกล่องข้อความที่มีทั้งหมดออกเลยค่ะ แล้วทำขั้นตอนดังต่อไปนี้
ครับ
1 ค่ะ ไปที่เมนู insert นะคะ หรือว่าแทรกนั่นเองค่ะคุณครูแบงค์
ครับ
2 ค่ะ เลือกสัญลักษณ์การแทรกข้อความศิลป์นะคะ และเลือกรูปแบบข้อความค่ะ เราชอบแบบไหนนะคะ เราก็เลือกมาใส่ได้เลยนะคะ 3 ค่ะ พิมพ์ข้อความว่าข้อมูลของฉันนะคะ แล้วก็ปรับแต่งลักษณะและขนาดตัวอักษรได้เหมือนกับข้อความปกติเลยอันนี้ก็จะให้เรานะคะ
ครับ
เห็นถึงความแตกต่างค่ะคุณครูแบงค์ระหว่างใช้กรอบข้อความปกตินะคะ กับการแทรกด้วยอักษรศิลป์นั่นเองค่ะ
ครับผม ต่อไป
ต่อไปค่ะคุณครูแบงค์
ครับผมต่อไปจะเป็นเรื่องของการแทรกรูปภาพกันบ้างนะครับสำหรับการแทรกรูปภาพเนี่ยในขั้นตอนที่1นะครับเด็กๆก็เข้าไปคลิกที่เมนู insert หรือแทรกนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปเลือก
ค่ะ
picture นะครับเข้าไปที่
ค่ะ
picture หรือรูปภาพนะครับในขั้นตอนที่3นะครับเราก็เลือกตำแหน่งที่เก็บรูปภาพนะครับหรือโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปภาพไว้จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการเนี่ยมา1รูปนะครับและขั้นตอนที่4เด็กๆก็คลิกไปที่แทรกหรือ
ค่ะ
insert ครับเพื่อแทรกรูปภาพลงในสไลด์นั่นเอง
ใช่ค่ะต่อเลยนะคะ5ค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งรูปภาพและนะคะให้เลือกคลิกที่รูปภาพก่อนจากนั้นเลือกที่เมนู format หรือว่ารูปแบบนั่นเองค่ะนักเรียนคะอย่าลืมคลิกที่รูปภาพก่อนนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะบอกว่าคุณครูครับทำไมไม่เห็นมีเมนูหรือว่าแถบเมนู
ครับ
format หรือว่ารูปแบบเลยครับ
ครับ
อย่าลืมว่าต้องคลิกที่อะไรก่อนนะคะคุณครูแบงค์
ต้องไปคลิกที่รูปภาพก่อนนะครับให้เด็กๆสังเกตว่ารอบๆรูปภาพก็จะมีเหมือนเป็นจุดๆขึ้นมานะครับล้อมรอบรูปภาพนั่นเองก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยเลือกรูปภาพนั้นแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ต่อเลยนะคะเครื่องมือสำหรับการตกแต่งรูปภาพนะคะซึ่งมีเครื่องมือที่สำคัญดังนี้เลยค่ะคุณครูแบงค์นักเรียนน่าจะชอบกันน่าดูเลยนะคะ
ครับ
Remove Background ค่ะเอาพื้นหลังของภาพออกให้หมดเลยส่วนที่เราไม่ต้องการค่ะคุณครูแบงค์ตัดมันทิ้งไปได้เลยนะคะแล้วก็คล้ายๆกับไอคอนพระอาทิตย์ค่ะคุณครูแบงค์
ครับผม
อันนี้นะคะก็จะเป็นการปรับความคมชัดและความสว่างค่ะ
ครับ
จะเป็น color นะคะเป็นภูเขา2ลูกค่ะคุณครูแบงค์แล้วก็จะมีเหมือนกับว่าพระอาทิตย์ไหมคะ
ครับ
เนาะเป็นการปรับโทนสีของภาพค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพนะคะนักเรียนดูจากสัญรูปไปด้วยนะคะการตกแต่งกรอบให้รูปภาพค่ะการใส่เส้นขอบให้ภาพนะคะ
ครับ
การเพิ่มลูกเล่นให้ภาพค่ะเช่นเงาการสะท้อนการพลิกรูปภาพค่ะแนวตั้งแนวนอนนะคะประมาณนี้การตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกค่ะการปรับความสูงของภาพและการปรับความกว้างของภาพนั่นเองอันนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งรูปภาพของเราได้ด้วยนะคะ
ครับผม
ต่อไปค่ะคุณครูแบงค์
ครับผมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการแทรกรูปร่างนะครับเด็กๆก็เข้าไปขั้นตอนที่1นะครับไปคลิกที่เมนู insert หรือแทรกเหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็เข้าไปคลิกที่เลือกเชฟครับ และขั้นตอนที่3นะครับเด็กๆก็จะต้องเข้าไปเลือกรูปและมาที่ขั้นตอนที่4ก็คือเมื่อคลิกที่รูปร่างที่แทรกแล้วเนี่ย ให้เด็กๆดูนะครับก็จะมีภาพที่เราเลือกเนี่ยปรากฏเข้ามานะครับสำหรับ ใช้ในการปรับแต่งนะครับเด็กๆก็สามารถปรับแต่งได้นะครับเปลี่ยนสีหรือว่าทำตามที่เด็กๆต้องการได้เลยนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะคะก็จะมีการปรับแต่งรูปร่างอย่างง่ายนะคะนักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้กันนะคะต่อเลยค่ะเป็นการแทรกตารางนั่นเองค่ะ
ครับผม
ง่ายมากเลยค่ะแทรกตารางนะคะไปที่เมนู insert ค่ะก็คือแทรกเหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะเลือก table ค่ะเลือกขนาดของตารางนะคะว่าเราเนี่ยอยากได้ขนาดเท่าไหร่ค่ะแล้วตารางเนี่ยจะปรากฏนะคะในสไลด์นั่นเองค่ะ5ค่ะเมื่อคลิกเลือกที่ตารางแล้วนะคะจะปรากฏเครื่องมือในการปรับแต่งตารางด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือสำคัญดังนี้นักเรียนก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมในใบงานได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
เครื่องมือในการวาดตารางมีอะไรบ้างคะคุณครูแบงค์
สำหรับเครื่องมือในการวาดตารางนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการกำหนดลักษณะของปากกานะครับ ก็คือขนาดของเส้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
รวมถึงอย่างที่2ก็คือเรื่องของการวาดเส้นตารางนะครับและ3ก็คือการลบเส้นตารางครับ
ค่ะ ลบเส้นตารางก็จะเป็นอย่างลบนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ต่อเลยค่ะการเพิ่มสไลด์นั่นเองนักเรียนคงจะทำได้นะคะการเพิ่มสไลด์เนี่ยเมื่อสร้างงานมาใหม่นะคะโปรแกรมเนี่ยจะมีมาให้แค่
1สไลด์ครับ
ใช่1สไลด์เท่านั้นนะคะเราสามารถเพิ่มได้ค่ะเรามาดูวิธีการเพิ่มสไลด์กันเลย
ครับผมสำหรับเรื่องของการเพิ่มสไลด์นะครับลำดับแรกเลยก็คือไปคลิกที่เมนู Insert ครับจากนั้นก็เลือกที่
ค่ะ
New Slide ครับ
ค่ะ
และลำดับที่3หรือขั้นตอนที่3ก็คือเลือกรูปแบบสไลด์ใหม่นะครับเด็กก็เลือกเอาตามใจชอบอยากจะได้แบบไหนขึ้นมาใช้งานครับ
ค่ะ ใช่ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ศึกษาใบความรู้ไปแล้วนะคะเราจะต้องมาทำใบงานของเรากันนะคะคุณครูแบงค์
ครับผม
ใบงานอะไรเอ่ย
สำหรับใบงานที่2นะครับก็คือเรื่องของการแทรกวัตถุครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะต้องมาทำใบงานเรื่องการแทรกวัตถุกันนะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นค่ะเรามาดูคำชี้แจงบทบาทของเรากันก่อนนะคะ
สำหรับคำชี้แจงบทบาทของคุณครูปลายทางนะครับ1ครับคุณครูคอยดูแลและให้คำแนะนำ รวมถึงตรวจสอบว่านักเรียนได้บันทึกไฟล์งานอย่างถูกต้องจนครบทุกเครื่องหรือเปล่านะครับ2ครับคุณครูแจกใบงาน02ให้กับนักเรียนครับและข้อ3ครับคุณครูต้องเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรม Microsoft PowerPoint ให้กับเด็กๆด้วยครับ
ใช่ค่ะเรามาดูคำชี้แจงกิจกรรมของนักเรียนกันบ้างนะคะนักเรียนจับกลุ่มค่ะกลุ่มละ5คนต่อ1กลุ่มนะคะและ2ค่ะตอบคำถามในใบงาน02ค่ะ
ครับผมเรามาดูใบงาน02กันเลยเรื่องของการแทรกวัตถุครับให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้1ครับสืบค้นข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่นักเรียนชื่นชอบ1สถานที่ 2ครับสร้างไฟล์งานนำเสนอใหม่แล้วบันทึกชื่อไฟล์ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันชอบครับ 3ครับสไลด์ที่1เนี่ยคือให้เด็กๆกำหนดให้เป็นหน้าปกซึ่งจะมีข้อความว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันชอบแล้วตกแต่งให้สวยงามครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะข้อ4ค่ะสไลด์ที่2เป็นต้นไปนะคะเป็นข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะโดยกำหนดสถานที่ละ1สไลด์ค่ะประกอบด้วยข้อมูลพร้อมรูปภาพของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ครับ ครับ
และข้อที่5ค่ะมีการแทรกข้อความศิลป์รูปวาดในสไลด์นะคะตามความเหมาะสมและตกแต่งให้สวยงามค่ะและสุดท้ายค่ะระบุแหล่งที่มาของข้อมูลหรือว่าแหล่งอ้างอิงนั่นเองค่ะคุณครูแบงค์
ครับผม ครับอันนี้สำคัญเลยครับผม
ใช่เมื่อเราไปนำข้อมูลจากที่ไหนมาเนี่ยเราจะต้องระบุแหล่งอ้างอิงด้วยนะคะนักเรียน
ครับผม
เดี๋ยวคุณครูนะคะจะสาธิตนะคะการทำงานนี้ให้นักเรียนดูก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะคุณครูจะให้เวลาเรานะคะในการทำกิจกรรมใบงานนี้ค่ะถ้าพร้อมก็ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะนักเรียนนะคะก็เปิดคอมพิวเตอร์นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่ะทำการ double click นะคะเข้าไปที่โปรแกรม PowerPoint ของเราได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกงานนำเสนอเปล่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นการสร้างงานใหม่ของเราขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการกับข้อความตรงนี้นะคะเป็นกล่องข้อความจะมี2กล่องนะคะก็คือการคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องนะคะให้เราค่ะพิมพ์ข้อมูลที่เราจะทำเข้าไปนะคะหรือว่าข้อมูลของฉันนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะแล้วเรานะคะก็สามารถที่จะไปจัดการนะคะกับข้อความของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการใส่สีนะคะการปรับตัวอักษรตรงนี้นะคะการปรับตัวอักษรค่ะการเพิ่มขนาดตัวอักษรนะคะการทำให้ตัวอักษรของเราเนี่ยหนานะคะลองดูเลยนักเรียนสามารถปรับได้นะคะก็คือการคลิกที่กล่องข้อความของเราก่อน หรือนักเรียนจะถนัดการคลุมดำก็ได้นะคะคลุมที่ตัวอักษรของเรานะคะ แล้วก็ไปเลือก รูปแบบตัวอักษรนะคะ หรือว่าแบบฟอนต์ค่ะ คุณครูก็เลือกเป็นไทยสารบัญนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปรับขนาดตัวอักษรค่ะ นักเรียนสามารถปรับได้เลยว่านักเรียนเนี่ยจะได้ตัวอักษรขนาดใหญ่ที่เท่าไหร่นะคะ คุณครูขอปรับนะคะ เป็นขนาด 80 ค่ะ แล้วก็ใส่สีให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราชอบสีอะไรนะคะ สามารถที่จะตกแต่งไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือการจัดการกับข้อความนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนคิดว่าเราเนี่ยอยากจะแทรกข้อความศิลป์นะคะทำอย่างไร ลบได้เลยค่ะ ลบ กล่องข้อความของเราไปเลย ก็คือการคลุมดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ คลิกขวานะคะ เลือกตัดก็ได้ หรือว่าเราจะกดลบนะคะ delete ที่แป้นพิมพ์ก็ได้ ได้เหมือนกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์กล่องข้อความนะคะ ที่อยู่หน้าจอของเราหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการแทรก อักษรศิลป์หรือว่าแทรกข้อความศิลป์นั่นเองนะคะ ให้เราค่ะไปที่เมนูแทรกนะคะ หาคำสั่งค่ะ หรือว่าเมนูนะคะ อักษรศิลป์ค่ะ แล้วก็เลือกมาเลย 1 ข้อความค่ะ หรือว่า 1 อักษรศิลป์นะคะ ที่เราชอบค่ะ คุณครูขอเลือกเป็นสีส้มอันนี้นะคะ ใส่ข้อความของคุณที่นี่ค่ะ คุณครูก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ว่าเป็นข้อมูลของฉัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลของฉันนะคะ สามารถตกแต่งอะไรได้อีกนะคะ ได้เลยค่ะ ไม่ว่าเรานะคะ จะไปใส่สีกรอบ นะสีเติมข้อความตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเอฟเฟกต์ข้อความเพิ่มเติมนะคะ การสะท้อน การเรืองแสงนะคะ นักเรียนลองเล่นกันดูได้เลยนะคะ อันนี้สามารถตกแต่งข้อความศิลป์ของเราได้ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้แทรกข้อความศิลป์ของเรามาแล้วนะคะ เราจะแทรกรูปภาพค่ะ การแทรกรูปภาพในคอมพิวเตอร์เนี่ยทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะต้องมีรูปภาพที่เราต้องการก่อนนะคะ ให้เรานะคะคลิกไปที่เมนูแทรกค่ะ แล้วเลือกเมนูรูปภาพค่ะ เลือกอุปกรณ์นี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ รูปภาพของคุณครูนะคะ จะถูกเก็บไว้นะคะที่ Picture นั่นเองนะคะ คุณครูก็เลือกมาเลย1รูปนะคะ ก็คือรูปโรงเรียนของคุณครูนั่นเองนะคะ โรงเรียนวังไกลกังวลค่ะ วิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการแทรกรูปภาพนะคะ นักเรียนทำตามคุณครูกันทันใช่ไหมคะ รูปภาพได้มาแล้วค่ะนักเรียน เราต้องการที่จะตกแต่งรูปภาพทำอย่างไรนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ตามที่คุณครูได้บอกเราไว้แล้วนะคะ เราจะต้องคลิกเลือกที่รูปภาพก่อนนะคะ ก็จะขึ้นกรอบแบบนี้นะคะ จุดสีขาวๆที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเราเนี่ยได้เลือกรูปภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ ต้องการใส่กรอบ นักเรียนก็นำกรอบรูปภาพมาใส่ได้เลย แบบนี้นะคะ หรือว่าเรานะคะต้องการที่จะใส่สีหรือว่าเปลี่ยนสีรูปภาพนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เปลี่ยนสีได้ไหมได้ค่ะนักเรียนลองดูเลยทำให้สีมันแจ่มขึ้นนะคะ หรือว่าให้สีเนี่ยซีดลงนักเรียนสามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ง่ายมากเลย อันนี้ก็จะเป็นการแทรกรูปภาพ ต่อไปค่ะ เป็นการแทรกรูปร่างนะคะ แทรกรูปร่างจะอยู่ในเมนูแทรกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปดูที่คำสั่งนะคะ รูปร่างนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เลือกมาหนึ่งรูปค่ะ เราอยากได้รูปร่างแบบไหนนะคะ เลือกมาเลย คุณครูเลือกเป็นรูปก้อนเมฆมาแบบนี้นะคะ เราก็วางนะคะ ตรงที่เราต้องการจะวางหรือว่าตกแต่งให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นค่ะเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีได้ค่ะนักเรียนปลายทางถามคุณครูว่าเปลี่ยนสีรูปร่างได้ไหมคะคุณครูเปลี่ยนได้นะคะเลือกตรงนี้เลยค่ะรูปแบบเหมือนเดิมเลยเราจะต้องคลิกที่รูปร่างของเราก่อนนักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้าคุณครูเนี่ยไม่คลิกที่รูปร่างนะคะรูปแบบตรงนี้จะไม่ขึ้นมาให้เราเลือกนั่นเองนะคะเราจะต้องคลิกที่รูปร่างก่อนนะคะรูปแบบก็จะขึ้นมาทำให้เราเนี่ยแก้ไขแล้วนะคะเลือกมาเลย1แบบเรียบร้อยแล้วค่ะแทรกรูปนะคะแทรกรูปร่างนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนค่ะคือการเพิ่มสไลด์นั่นเองนะคะเพิ่มสไลด์นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะคะอยู่ที่นักเรียนเนี่ยจะถนัดว่านักเรียนจะเลือกการเพิ่มสไลด์อย่างไรนะคะคุณครูค่ะก็จะมีให้เรานะคะ2รูปแบบนะคะก็วิธีแรกค่ะนำเมาส์นะคะมาคลิกที่สไลด์ที่เราเนี่ยอยู่หรือว่าสไลด์ที่1นั่นเองแล้วทำการ enter ค่ะ เป็นการเพิ่มสไลด์นะคะที่2และที่3นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นวิธีที่1นะคะวิธีที่2ค่ะทำการไปที่หน้า insert หรือว่าแทรกนั่นเองนะคะที่นักเรียนเห็นนะคะแล้วก็เลือกคำสั่งสไลด์ใหม่ค่ะ ก็จะมีสไลด์ให้เราเลือกเลยนะคะเป็นสไลด์ชื่อเรื่องและเนื้อหานะคะเนื้อหาของส่วนหัวหรือว่าเฉพาะชื่อเรื่องหรือว่าว่างเปล่านะคะสไลด์ก็จะทำการเพิ่มเติมค่ะและเมื่อเรานะคะต้องการที่จะลบสไลด์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะสร้างสไลด์ขึ้นมาเกินเนี่ยเราจะลบมันอย่างไรนะคะก็ทำการคลิก delete ที่แป้นพิมพ์เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นการเพิ่มแล้วก็ลบสไลด์นั่นเองค่ะค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เวลาเราสักครู่หนึ่งนะคะในการทำใบงานชิ้นนี้ค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการทำคำถามหลังจากการทำกิจกรรมนะคะนักเรียนคงจะทำได้แน่ๆเลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ
ครับผมเรามาดูคำชี้แจงจากคำถามหลังจากการทำกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้นักเรียนครับนำตัวอักษรหน้าข้อความทางด้านขวาเนี่ยมาใส่หน้าข้อความ หรือคำสั่งทางด้านซ้ายให้สอดคล้องกันครับ
ค่ะเรามาดูข้อแรกเลยนะคะว่านักเรียนเนี่ยตอบว่าอะไรค่ะ
ครับผม ข้อแรกนะครับตอบ C ครับก็คือเป็นการกำหนดรูปแบบของตัวอักษรครับ
ข้อต่อไปนะคะคุณครูแบงค์เป็นตัว A นะคะแล้วก็มีขีดเส้นใต้ข้างล่างเป็นสีแดงนั่นเองนักเรียนตอบอะไรเอ่ย
ครับผม คำตอบก็คือ G ครับเป็นการ
ก็คือการกำหนดสีตัวอักษรนั่นเองนะคะต่อเลยค่ะคุณครูแบงค์เป็นการแบ่งช่องนะคะเอ๊ะมันคืออะไรคะเนี่ย
ถูกต้องครับผม คำตอบก็คือ I ครับเป็นการจัดแนวข้อความ
จัดแนวข้อความชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางกระจายข้อความนั่นเองนะคะ
ครับผม
ต่อไปค่ะคุณครูแบงค์เป็นรูปตัว A
เป็นตัว A ตัวใหญ่กับตัว A ตัวเล็ก
ใช่ค่ะเป็นอะไรเอ่ย
ครับผมตัวนี้ตอบ A ครับเป็นการเพิ่มลดขนาดตัวอักษรครับ
ค่ะต่อไปค่ะคุณครูแบงค์เป็นอะไรเอ่ย
เป็นรูปอะไรนะมีภาษาอังกฤษคำว่า picture ครับตอบ
ค่ะ
B ครับเป็นการแทรกรูปภาพครับ
ใช่ค่ะต่อไปค่ะจะเป็นเชฟใช่ไหมคะคุณครูแบงค์
ต่อไปครับ ใช่ครับเป็นมีภาษาอังกฤษที่เป็นรูปเชฟแล้วก็มีรูปเลขาคณิตเยอะแยะเลยครับ
ค่ะข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย
ข้อนี้ตอบ H ครับ
เป็นการแทรกรูปร่างนั่นเองนะคะต่อไปเลยค่ะ
แทรกรูปร่าง ครับผมเป็นเหมือนตัว A นะครับแล้วก็มีภาษาอังกฤษคำว่า word art ครับ คำตอบคือ
เป็นอะไรเอ่ย D ค่ะก็คือการแทรกข้อความสีนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคุณครูแบงค์เป็นเหมือนถังสีใช่ไหมคะ
D ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับเป็นเหมือนทางสีเลยนะครับคำตอบคือ
ค่ะ J ค่ะกำหนดสีให้รูปร่างค่ะจะมีภาษาอังกฤษว่า
ครับผม
shape fill ค่ะเป็นการเติมสีให้รูปร่างนั่นเอง
ครับ
ต่อไปค่ะ เป็นคล้ายๆกับรูปภูเขาสองลูกนะคะลูกนะคะคุณครูแบงค์แล้วก็เป็น
ครับผม แล้วก็เขียนว่า color
ใช่ color ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะอันนี้คืออะไรคำตอบก็คือ E ค่ะคืออะไรคะนักเรียน
E ครับผม เป็นการกำหนดโทนสีให้รูปภาพครับ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายค่ะคุณครูแบงค์
ครับผม
crop ค่ะ เอ๊ะมันคืออะไรคะเนี่ย
ตอบ F ครับผมเป็นการตัดส่วนของขอบที่ไม่ต้องการของภาพออกนั่นเอง
F ค่ะ ใช่ เป็นการตัดส่วนของภาพที่เราไม่ต้องการนั้นนะทิ้งไปนะคะ
ครับผม
ต่อเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะคุณครูแบงค์และคุณครูได้บอกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ว่าถ้าวันนี้งานนำเสนอของนักเรียนเนี่ยไม่เสร็จค่ะคุณครูแบงค์ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาเวลาว่างมาทำกันต่อนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ค่ะคุณครูแบงค์ก็เป็นช่วงสรุปบทเรียนค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เวลาเรานะคะในการทำ กิจกรรมในวันนี้ค่ะ สรุปได้ว่าอย่างไรคะ
ครับผมจากกิจกรรมในวันนี้นะครับเราสรุปได้ว่าโปรแกรม PowerPoint หรือโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างงานนำเสนอข้อมูลให้มีความน่าสนใจนะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถนำเสนอข้อมูลหรือนำเสนองานในรูปแบบต่างๆที่เราต้องการได้นั่นเองรวมถึงเด็กๆก็สามารถที่จะแทรกรูปภาพใส่ตารางได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะคุณครูแบงค์คะครั้งหน้าค่ะเราเรียนกันในเรื่องอะไรคะเนี่ย
สำหรับบทเรียนในครั้งต่อไปนะครับยังอยู่ที่หน่วยเดิมก็คือหน่วยที่7นะครับในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลหัวข้อที่เราจะเรียนก็คือการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจในครั้งที่3ครับ
ค่ะแล้ว